เลี้ยงลูกภาษาจีน EP2 มาแล้วนะคะหลังจากที่ลูกตื่นแล้วนะคะตื่นเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับผมมาเลี้ยงลูกกันต่อครับ
มันก็ต้อง
ฉีถวงเลือดโรคโอเค
เราก็ต้องแบบว่าอ่ะลูกแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวค่ะ
ครับผม แปรงฟันนะฮะ
ค่ะ
刷牙
ฮะ ชัว
ถูกต้องโอ้
ชัวหยา
刷牙
ชัวหยา
คำว่าหยาแปลว่าฟัน
อ๋อ
คำว่า刷แปลว่าแปรง
อ๋อ
เพราะนั้นเราแปรงฟันก็คือต้อง刷牙เราใช้อะไรแปรงรู้ไหม
อ๋อ หยาสีฟัน
ใช้
<laughs> ไม่เกี่ยว
เกี่ยวใช้หยา刷
อ๋อหยาชัว
แค่สลับที่กันนะฮะ
อ้าวซัวหยากับหยาซัว
ถูกต้อง刷牙แปลว่าแปรงฟันถ้า
แปรงฟัน หยาซัว
牙刷คือแปรงสีฟั
แปรงสีฟัน
นนะ
ยาสีฟันล่ะ
ยาสีฟันหยาเกา
หยาเกา
ถูกต้อง
หยาเกาไม่ใช่
จะจำอย่างนั้นก็ได้
หยาเกา
จำอย่างนั้นก็ได้
อ้าวแปรงฟันเสร็จแล้วยังไปโรงเรียนไม่ได้ต้องแต่งตัวด้วยไม่งั้นโป๊ะ
ครับ โอเคไปโรงเรียนเอาแต่งตัวกันนะแต่งตัวเรียกว่า
อ่ะ แต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว
ตาปั้น
ตา
ตาปั้น
ปั้นเหรอ
ใช่
ปั้นหรือป้าน
ปั้น
ปั้น
เสียงที่สี่
ตาปั้นตาปั้น
ตาปั้นนะครับใช้กับใครก็ได้พี่ลิซ่าผมเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยจะเข้าไปประกาศข่าวใช่ไหมก่อนจะเข้าไปประกาศข่าวได้เราก็ต้องตาปั้น
อ่า อ่า อ๋อเหมือนสมมติฉันแต่งตัวอยู่ต้องบอกว่าอะไรวออะไรวอตาปั้น
ตาปั้น
วอตาปั้น
我在打扮
วอใจตาปั้น
อันนี้ถ้ามีคำว่าใจบวกกับ verb ปุ๊บแสดงว่าเป็น ing
อ่า
โอเคไหม 我在打扮คือฉันกำลังแต่งตัวอยู่
โอเค
นะครับแล้วแถมให้พี่ลิซ่าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะต้อง化妆นะครับ
ค่ะ ว่าจวง
ใช่ถึงแม้ว่าพี่ลิซ่าเนี่ยจะสวยหมดจดทุกหน้าสดก็ตามแต่ว่าถ้าไอกิจกรรมนี้ผมว่าก็ใช้กันเป็นประจำคือ 化妆
คือ แปลว่าอะไรอ่ะ
แต่งหน้า
อ๋อ
เมคอัพโอเคไหม
สวยด้วยเมคอัพเธอจะบอกแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมบอกว่าพี่ลิซ่านี่สวยตลอดเวลานะครับจะนอนจะตื่นจะหลับ
เออพูดดีพูดดี
แบบว่าอย่างสงบทุกอย่างเนี่ย
สวยไหม สวยไม่เท่าไหร่จิตใจดี
โอเคเยี่ยมเรียกว่า化妆
ว่าจวง
คำว่าคว้าแปลว่าวาด
นี่ไง
นะ
ลูกอะบอกว่าลูกอะแต่งตัวเสร็จแล้วจะสายอยู่แล้วจะสายก็เพราะแม่แต่งหน้านี่แหละ
ครับ ครับครับ ถูกต้องถูกต้อง
เออว่าจวง
化妆
คว้าจวง
化妆แต่งหน้า
อ่าโอเค
ตาปั้นแต่งตัว
โอเค
刷牙แปรงฟัน
เอ
牙刷แปรงสีฟัน
เย่
牙膏ยาสีฟันโอเค
โอ้ยเอาแค่นี้ก่อนเอาให้มันได้ก่อนเจอกัน EP หน้านะคะ
เจอกันครับผม